วิถียุทธ์คนเคาะยามแห่งต้าเฟิง
ตะเกียงส่องยามสาม ไก่ขันยามห้า คือเวลาท่องตำราเหล่าบุรุษ ยามผมดำไม่พากเพียรเรียนเร่งรุด ผมขาวสุดแสนโศกาเรียนช้าไป ตอนที่ 39 สวีผิงจื้อผู้นั้นมิใช่คน บทกวีอันยอดเยี่ยม หนิงเอียนสมเป็นอัจฉริยะเชิงกวีจริงๆ หลี่มู่ไป๋ปรบมือเสียงดัง เขายินดีจนออกนอกหน้า มีทั้งความรู้สึกของบัณฑิตผู้หนึ่งที่แตกตื่นยินดีเมื่อได้พบเห็นบทกวีชั้นยอด มีทั้งความคาดหวังที่จะเห็นท่าทีของเหล่านักศึกษาเมื่อได้เห็นบทกวีนี้ จางเซินมิได้กล่าววิจารณ์ ทว่าสายตาที่มองดูสวีชีอันมีความยินดีและชื่นชมเพิ่มขึ้นอีกหลายส่วน ราวกับเป็นศิษย์ที่เขาอบรมมาเองกับมือ อักษรเรียบง่าย ทว่าแฝงความนัยลึกล้ำ ตะเกียงส่องยามสาม ไก่ขันยามห้า คือเวลาท่องตำราเหล่าบุรุษ พี่จิ่นเหยียน ยังจำวันเวลาในวัยเยาว์ที่พวกเรามาศึกษาเล่าเรียนที่สำนักศึกษาได้หรือไม่ เฉินไท่กำซาบบทกวีส่งเสริมการศึกษา ด้วยความรู้สึกดื่มด่ำซาบซึ้งยาวนาน จางเซินอึ้งไปครู่หนึ่ง หวนทบทวนถึงเหตุการณ์ในสถานศึกษาระยะครึ่งปีที่ผ่านมาด้วยความรู้สึกผิดหวัง ก่อนจะกล่าว นี่คล้ายเอ่ยถึงอดีตของพวกเรา ในวัยเยาว์ครอบครัวข้ายากไร้ แต่ละวันได้รับประทานเพียงหมั่นโถวสองลูก ยามวิกาลมักหิวโหยจนท้องร้องโครกคราก ยังพยายามฝืนทนจุดตะเกียงอ่านตำรา หลี่มู่ไป๋กล่าวเอื่อยๆขึ้นว่า นี่จึงเป็นเหตุผลที่เจ้ามาขโมยไข่ไก่ของข้าทุกสองสามวันอย่างนั้นรึ จางเซินกล่าวอย่างไม่พอใจว่า เรื่องของผู้ศึกษาเล่าเรียนจะเรียกว่าขโมยได้ยังไง นั่นเรียกว่ายืม ภายหลังข้าก็ชดใช้ให้เจ้าแล้วไม่ใช่รึ หลี่มู่ไป๋ถลึงตากล่าวอย่างมีโทสะว่า ไข่ไก่หนึ่งฟองยามยากไร้ เทียบได้กับพันตำลึงทองในยามนี้ เฉินไท่ส่งเสียงกระแอมคราหนึ่ง ขัดจังหวะการถกเถียงของสหายรักทั้งสอง หันไปมองสวีซินเหนียนกล่าวว่า ฉือจิ้ว หลังการสอบฤดูวสันต์ ไม่ว่าจะสอบได้อันดับใด เจ้าล้วนมีคุณสมบัติรับราชการ เจ้าคิดเรื่องอนาคตไว้แล้วหรือยัง จู่ๆก็เข้าสู่หัวข้อจริงจัง ทุกคนจึงรู้สึกปรับตัวไม่ทันอยู่บ้าง จางเซินกับหลี่มู่ไป๋หุบปากลง ครุ่นคิดวางแผนแทนสวีฉือจิ้ว เฉินไท่เห็นมหาบัณฑิตทั้งสองทำท่าจะกล่าวสิ่งใด แต่สุดท้ายกลับหยุดลง จึงไม่ปล่อยให้มีโอกาสได้กล่าววาจา โดยทั่วไปจะอยู่ในเมืองหลวงก่อนออกสู่ภายนอก นี่เป็นหนทางการเลื่อนขั้นในวงขุนนาง แม้ข้าจะไม่ใช่ขุนนาง แต่ก็มีหน้ามีตาอยู่ในวงการขุนนางของต้าเฟิง สามารถหาตำแหน่งในเมืองหลวงให้เจ้าได้ จางเซินในฐานะอาจารย์ ยิ้มขึ้นอย่างเบิกบาน กล่าวว่า เช่นนี้ประเสริฐยิ่ง ฉือจิ้วยังไม่รีบขอบคุณพี่เฉินอีก ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น หากคิดจะตอบแทนจริง เราผู้เฒ่ามีความคิดหนึ่ง เฉินไท่เอ่ยด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม เมื่อได้ฟังคำกล่าวของสหายเก่าผู้นี้ จางเซินกับหลี่มู่ไป๋พลันรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ไม่มีผู้ใดบอกว่าต้องการตอบแทนเจ้า เฉินไท่ยิ้มจนตาหยี กล่าวว่า หนิงเอียนเอ้ย เจ้าเป็นหยกดิบชิ้นหนึ่ง หากต้องการเปล่งประกาย จำเป็นต้องได้รับการสกัดขัดเกลา ตาเฒ่าทั้งสองหยาบกระด้างจนเกินไป เจ้าไม่สู้มากราบเราเป็นอาจารย์ ไสหัวไปไอ้โจรเฒ่าไร้ยางอาย หลี่มู่ไป๋กับจางเซินตวาดขึ้นอย่างมีโทสะ สวีชีอันรีบฉวยโอกาสกล่าวว่า ผู้อาวุโสทั้งสอง หนิงเอียนมีเรื่องจะเรียนถามพอดี วันนี้มายังสำนักศึกษาอวิ๋นลู่ ก็เพื่อจะมาหาประโยชน์ ผู้เยาว์ติดอยู่ที่ระดับฝึกกายธาตุมาระยะหนึ่ง ด้วยเหตุที่ไม่มีผลงานใหญ่ ครอบครัวยากไร้ จึงไม่มีทุนทรัพย์และโอกาสที่จะได้เข้าสู่ระดับฝึกปราณ สวีชีอันโค้งคารวะ90 องศา ผู้อาวุโสโปรดช่วยเบิกทวารฟ้าให้แก่ข้า นี่คือเป้าหมายที่สองของการมายังสถานศึกษา เขาสามารถขายอาวุธที่ซ่งชิงมอบให้ เพื่อนำเงินไปแลกกับการเบิกทวารฟ้า ทว่าแบบนั้นคงไม่มีความสุขสักเท่าใด สวีชีอันเป็นผู้นิยมแสวงหาความสุข จางเซินส่ายหน้า ยิ้มพลางกล่าวว่า นี่เรียกว่าป่วยหนักหาหมอเปะปะ พวกข้าฝึกในสายนักปราชญ์ จะช่วยเบิกทวารฟ้าให้เจ้าได้ยังไง ปราณของผู้ฝึกยุทธ์ไหลเวียนในร่างกายยังไง เคลื่อนผ่านชีพจรยังไง มีแต่ผู้ฝึกยุทธ์เช่นพวกเจ้าจึงจะทราบได้ วิถีฝึกตนในสายต่างๆ มีความแตกต่างกันมากกว่าที่ข้าคิด สวีชีอันผิดหวังเล็กน้อย เอ่ยถามอย่างไม่ยินยอมว่า ผู้เยาว์ไม่เข้าใจ เมื่อการเบิกทวารฟ้า ต้องได้รับความช่วยเหลือจากผู้ที่อยู่ในระดับผู้ฝึกฌาน เช่นนั้นบุคคลแรกเบิกทวารฟ้ายังไง เจ้าคิดว่าวิถีแห่งผู้ฝึกยุทธ์ถูกบุกเบิกโดยใครบางคน เป็นสิ่งที่สำเร็จโดยง่ายอย่างนั้นหรือ หลี่มู่ไป๋ยกถ้วยน้ำชาขึ้น เอ่ยถามก่อนจะดื่มลงไป สวีชีอันส่ายหน้า สื่อว่าตนเองไม่ทราบ นี่เป็นสิ่งที่บุกเบิกมารุ่นแล้วรุ่นเล่า หลี่มู่ไป๋กล่าวช้าๆ แรกเริ่มเดิมทีระดับฝึกกายธาตุอาจเป็นระดับสูงสุดแล้ว กระทั่งมีคนที่สบโอกาสประจวบเหมาะ สามารถเบิกทวารฟ้าสำเร็จ จากนั้นระดับฝึกปราณจึงกลายเป็นจุดสูงสุดของผู้ฝึกยุทธ์ จากนั้นผ่านวันเวลาอีกเนิ่นนาน จึงกลายเป็นระบบฝึกยุทธ์ที่สมบูรณ์แบบ โอกาสประจวบเหมาะ สวีชีอันจับคำพูดสำคัญได้ หากมียอดฝีมือระดับผู้ฝึกฌานช่วยเบิกทวารฟ้าให้ ย่อมเป็นวิธีที่รวบรัดและปลอดภัยที่สุด แต่ไม่ใช่วิธีเพียงหนึ่งเดียว ครั้งนี้เฉินไท่เป็นผู้กล่าวเสริม ยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวต่อว่า ทารกแรกเกิดยังมีปราณเที่ยงแท้แรกกำเนิด เมื่ออายุมากขึ้น ทวารฟ้าปิดลง ปราณเที่ยงแท้จึงแฝงเร้นอยู่ภายใน หากต้องการควบคุมปราณนี้ก็จำเป็นต้องเบิกทวารฟ้าที่ปิดลง สวีชีอันพยักหน้า มนุษย์รับประทานธัญพืช เกิดภาวะขุ่นมัว บดบังทวารฟ้า และอุดตันการโคจรของปราณ หลักการเหล่านี้อารองเคยสอนเขามาก่อน วิธีการมีมากมาย นอกจากการเบิกทวารฟ้าที่ได้ยินกันบ่อยครั้ง ยังมีอีกสองวิธี หนึ่งคือวิธีหายใจเข้าออก วิธีกำหนดลมหายใจนี้ต้องฝึกฝนตั้งแต่เยาว์วัย แช่ตัวในโอสถทุกวันเพื่อชะล้างเส้นชีพจรให้ปรุโปร่งถึงทวารฟ้า เพียง10 กว่าปีก็สิ้นเปลืองเงินทองนับไม่ถ้วน วิธีนี้จึงถูกยกเลิกไป วิธีที่สองคืออาศัยกำลังจากภายนอกในการเบิกทวารฟ้า เป็นวิธีที่โง่เขลาที่สุดที่ผู้อาวุโสในอดีตใช้ เช่นการกลืนโอสถมาร โอสถมารเป็นสิ่งที่รวมตบะของเผ่ามารไว้ ภายในมีพลังมหาศาล เมื่อกลืนโอสถมารลงไป พลังมหาศาลนี้จะเข้าทะลวงชีพจรต่างๆ แต่เพราะไม่สามารถควบคุมได้ จึงนับว่าเป็นวิธีที่ก้าวตายหนึ่งรอด ที่แท้เป็นเช่นนี้ แม้จะไม่ได้รับโอกาสนั้น แต่ก็ถือว่าได้ประโยชน์ส่วนหนึ่ง ไม่ขาดทุนละ สวีชีอันกล่าวอย่างสำนึกขอบคุณว่า บุญคุณผู้อาวุโสที่สอนสั่ง ดูเถอะ ทั้งอ่อนน้อมและมีมารยาท กล่าววาจาก็น่าฟัง มหาบัณฑิตทั้งสามยิ้มพลางลูบเคลา พึงพอใจในตัวสวีชีอันอย่างยิ่ง ศูนย์กลางสำนักศึกษา เป็นตำหนักอริยเมธี เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ศาลอริยเมธี ภายในตั้งรูปบูชาบุคคลผู้บุกเบิกวิถีนักปราชญ์ หน้าตำหนักอริยเมธีเป็นลานหินเขียวขนาดใหญ่ เพียงพอที่จะรองรับนักศึกษาทั้งหมดในสำนักศึกษาอวิ๋นลู่ แต่ละปีเมื่อถึงการสอบในฤดูวสันต์ อาจารย์ใหญ่จะเรียกรวมนักศึกษามาที่นี่ กล่าวกระตุ้นเตือนให้ทุกคนพากเพียรศึกษา สอบให้ได้ตำแหน่ง เพื่อรับใช้แผ่นดินจนตราบชีวิตจะหาไม่ บนลานกว้างมีกำแพงเตี้ยสีแดง บนกำแพงมีกระดาษที่ลอกไม่ออกชั้นหนึ่ง กำแพงนี้เป็นกระดาษประกาศของสำนักศึกษาอวิ๋นลู่ ใช้สำหรับติดบทความ บทกวี ลายสือศิลป์ รวมถึงผลงานชั้นยอดของนักศึกษา และใช้ติดประกาศของสำนักศึกษา เด็กรับใช้สองคนเดินตรงไปยังกระดานติดประกาศ คนหนึ่งถือม้วนกระดาษ อีกคนทาแป้งเปียกลงบนกระดาน คลี่กางแผ่นกระดาษสูงเท่าตัวคน แปะลงบนกำแพง สิ่งนี้สร้างความสนใจแก่นักศึกษาที่อยู่โดยรอบ โดยเฉพาะกระดาษที่สูงเท่าตัวคนย่อมเป็นที่สะดุดตา มีการปิดประกาศใด ไป ไปดูกัน อืม ไม่ใช่บทความ คล้ายจะเป็นบทกวี เช่นนี้มีอันใดน่าดู หลังจากบัณฑิตจื่อหยางไปจากสำนักศึกษา บทกวีของอาจารย์กับมหาบัณฑิตที่เหลืออยู่ จะดูหรือไม่ก็ไม่ได้แตกต่างอันใด ขณะสนทนา นักศึกษากลุ่มหนึ่งมารวมตัวกันที่หน้ากำแพงเตี้ย จ้องมองไปยังกระดาษใบใหญ่ที่เพิ่งติดขึ้นไป อักษรบนกระดาษดูราวกับมังกรเหินหงส์เริงระบำ มีน้ำหนักจนน้ำหมึกทะลุแผ่นกระดาษ ลายเส้นตรงเส้นตวัดล้วนคมกริบ นี่เป็นลายมือท่านอาจารย์จาง นักศึกษาคนหนึ่งจดจำได้ นักศึกษาอีกหลายคนเพ่งมองไปยังบทกวีนั้น ตะเกียงส่องยามสาม ไก่ขันยามห้า คือเวลาท่องตำราของเหล่าบุรุษ น่าละอายช่างน่าละอายยิ่งนัก หลังจากการสอบฤดูสารทเป็นต้นมา ข้าก็ไม่ได้จุดตะเกียงท่องตำรายามวิกาลอีกเลย บทกวีนี้ดูเหมือนเรียบง่ายธรรมดา ทว่าแฝงหลักเหตุผลอันลึกซึ้ง ชวนให้ผู้คนย้อนทบทวนตนเอง ผู้ใดว่าเรียบง่ายธรรมดา ยามผมดำไม่พากเพียรเรียนเร่งรุด ผมขาวสุดแสนโศกาเรียนช้าไป ถ่ายทอดมรรควิธีอันยิ่งใหญ่ให้เข้าใจได้โดยง่าย แฝงหลักเหตุผลสูงสุดไว้ภายใน ผมขาวสุดแสนโศกาเรียนช้าไป ที่ผ่านมาข้าใช้ชีวิตสบายเกินไป หลงใหลในการเดินหมาก ทัศนาจร ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการเรียนน้อยลงทุกวัน เมื่อได้อ่านบทกวีนี้ จึงสำนึกได้ว่าวันหน้าอาจจะต้องเสียใจเมื่อสาย บทกวีนี้ประพันธ์โดยมหาบัณฑิตท่านใด มีคนห้อมล้อมกำแพงเตี้ยมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเงยหน้าขึ้นมองบทกวีบนกำแพง ผู้คนต่างบังเกิดความรู้สึกร่วมกับบทกวีส่งเสริมการศึกษานี้ สองวรรคแรกถ่ายทอดบรรยากาศ ส่งผลให้นักศึกษาต่างรู้สึกละอายใจ แม้จะทุ่มเทแรงกายแรงใจศึกษา ทว่ามีผู้ใดสามารถจุดตะเกียงถึงยามสาม ตื่นยามห้าเมื่อไก่ขัน ทว่านี่ไม่ใช่วาจาเลื่อนลอย เพราะมีผู้ที่เคยทำเช่นนี้จริงๆ อาจารย์และมหาบัณฑิตในสำนักศึกษามักยกตัวอย่างของตนมาเป็นอุทาหรณ์ให้ศิษย์ ในขณะที่นักศึกษาบางคนก็บากบั่นท่องตำราจนดึกจนดื่นเช่นนี้ สิ่งที่ทำให้จิตใจของนักศึกษาเยาว์วัยสั่นสะท้านก็คือสองวรรคหลัง ยามผมดำไม่พากเพียรเรียนเร่งรุด ผมขาวสุดแสนโศกาเรียนช้าไป ราวกับต้องการเผยให้ถึงอนาคตของพวกเขา คนหนุ่มหลายคนที่เริ่มเกียจคร้านในการศึกษา เมื่อย้อนถามใจตนเองดู ต่างบังเกิดความตื่นตระหนก เกรงว่าสักวันเมื่อผมขาวโพลน จะต้องมาสำนึกเสียใจเมื่อสาย ริมลานกว้างไม่ไกลออกไป มหาบัณฑิตทั้งสามกำลังมองดูเหตุการณ์นี้ เฉินไท่ลูบเคราหัวร่อพลางกล่าวว่า ต่างบอกว่าบทกวีไร้ประโยชน์ หาทราบไม่ว่าบทกวีคือสิ่งที่สะเทือนใจผู้คนที่สุด สวีหนิงเอียนเป็นยอดอัจฉริยะด้านบทกวีจริงๆ บทกวีส่งเสริมการศึกษาได้กระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกของเหล่านักศึกษาขึ้นมา จางเซินกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า วาจานี้ไม่แปลกปลอม เขาอาศัยเวลาเพียงชั่วน้ำเดือดเท่านั้น ความสามารถเช่นนี้ ไม่ใช่เพียงในปัจจุบัน ต่อให้ทอดตาไปในประวัติศาสตร์ก็ยังสามารถจัดอยู่แถวหน้า หลี่มู่ไป๋พลันเอ่ยถามขึ้นว่า เขาบอกว่าตนเองทิ้งการเรียนไปนานแล้ว พวกเจ้าเชื่อหรือ มหาบัณฑิตทั้งสองพยักหน้าพร้อมกัน หลี่มู่ไป๋อดหัวเราะไม่ได้ กล่าวว่า เห็นได้ยังไง ขณะแต่งกวีเขาให้ฉือจิ้วเป็นผู้เขียนแทน จางเซินกล่าว มีบัณฑิตคนใดที่แต่งบทกวีโดยให้ผู้อื่นเป็นคนเขียนแทน เฉินไท่กล่าวเสริม เว้นแต่ตนเองไม่เชี่ยวชาญด้านลายมือศิลป์ ทว่าบัณฑิตทุกคนต่างช่ำชองในด้านนี้ เพราะว่านี่เป็นพื้นฐาน หลี่มู่ไป๋กล่าวอย่างสะท้อนใจว่า น่าเสียดาย เขามีอายุ20 ปี หากเปลี่ยนมาฝึกตนในสายนักปราชญ์คงสายเกินกาลแล้ว เฉินไท่กล่าวอย่างเจ็บปวดว่า อัจฉริยะบุรุษเช่นนี้กลับไปฝึกยุทธช่างเสียของยิ่งนัก นักบู๊หยาบกระด้าง ไม่คู่ควรกับความสามารถอันน่าแตกตื่นของสวีหนิงเอียน จางเซินคล้ายคิดสิ่งใดได้ จึงกล่าวขึ้นอย่างมีโทสะ ได้ยินฉือจิ้วเล่าว่า ขณะที่เด็กทั้งสองอยู่ในวัยเยาว์ บิดาของเขาเป็นผู้กำหนดให้ฉือจิ้วเล่าเรียนศึกษา หนิงเอียนฝึกยุทธ์ สวีผิงจื้อผู้นั้นไม่ใช่คน ทำลายบัณฑิตชั้นยอดไปคนหนึ่ง น่าแค้นใจน่าเจ็บใจยิ่งนัก หลี่มู่ไป๋กล่าวอย่างเดือดดาล มหาบัณฑิตทั้งสองล้วนเห็นด้วย